สวัสดีครับคุณผู้ชม พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ ดับหน่วยบน สูตรที่2ครับจดไว้นะครับเผื่อมีประโยชน์ อาจารย์จะยัดเยียดให้ ใส่กระเป๋าหน้ากระเป๋าหลัง นะครับ ใครกระเป๋ารั่วก็อดไปเนาะ โอเคครับมาดูสูตรที่2ไม่รอช้า แต่ว่า ต้องดูสถิติด้วยนะครับ ดับหน่วยบนงวดที่1ดับ8นะครับ ออก283ที่บอกให้ดูเพราะว่าอาจจะมองเห็น อะไรบางอย่าง คนที่มาใหม่ก็อาจจะได้มองเห็นความ เดินดีของมัน แล้วก็ของตัวเองก็มีดี เอามาดึง เอามา จับกัน ก็ได้ครับ ดับ กี่ตัวเหลือกี่ตัว เราก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เอาไปแลกเงินนะครับ
เอาไปแลกเงินได้เยอะๆทีละแสนทีละ50,000นะ
ครับ เลขดับ ทำให้เกิดเลขเด่นนะครับ ก็มีประโยชน์ครับเอาไปแลก
แลกน้ำปลาได้ไหม
น้ำปลาก็ได้
แลกกะปิ ได้ไหม
ได้ครับ
แลกได้ทุกอย่างนะคะ คุณผู้ชม
ได้ทุกอย่างครับ ดับหน่วยงวดที่13ดับ0ออก737นี่เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนี่ได้เริ่มร้อนแล้ว เมื่อตะกี้นี่ก็ยังร้อนอยู่นะลมพัดลมโกรก แกว่งไปแกว่งมาเลย
อะไรแกว่งอีกอาจารย์เนี่ย
ระฆัง แกว่งกิ้งก้องก้องกิ้ง
อ๋อคิดว่า อุ้ยไม่อยากจะคิดแล้ว เห็นว่าแกว่งบ่อยเนี่ย
ใช่ครับบางวันก็แกว่งหลายรอบวิ่งไปวิ่งมา17ครับ0ดับหน่วย ออก764นะเดี๋ยว ต้องเปิดพัดลมมาเนี่ยร้อนๆลุ่มๆ โอเคครับเดี๋ยวทนให้เสร็จก่อน วันที่18ครับ5ดับหน่วยบนออก932นะ คืออาจารย์ดูวิดีโอให้จบทุกวิดีโอก็เป็นการช่วยอาจารย์อีกทางหนึ่งเพราะว่า Google ก็จะได้มองว่าช่องนี้มีคนดูวิดีโอจบ แล้ววิดีโอนี่ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการ เป็นตัวช่วยในการประหยัดเงินไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ต้อง หว่านแหซื้อเยอะๆอย่างนั้นครับ ประหยัดเงินได้เยอะ แล้วก็โฆษณา ก็จะมาแสดงโฆษณาในช่องของอาจารย์ตามวิดีโอต่างๆนี่แหละครับ กรุณาดูวิดีโอให้จบจะเป็นพระคุณ ทางช่องกับทางอาจารย์แอดด้วยนะครับ เพราะว่าทุกแพลตฟอร์มทุก เว็บทุกไซต์ทุกอะไรต่างๆอยู่ได้ด้วยสปอนเซอร์ครับ แม้แต่จัดรายการวิทยุก็ต้องมีสปอนเซอร์ มาช่วยค้ำจุนค่านู่นค่านี่นะครับ อาจารย์ก็จะได้ มี เงินซื้อกาแฟซื้อโน่นซื้อนี่ได้บ้างครับ เป็นค่าใช้จ่าย เหมือนกับทุก คนที่ก็ทำแหละครับแม้แต่นั่งอ่านข่าวก็ต้องมีเงินเดือนใช่ไหมครับ ก็จะมานั่งอ่านเปล่าๆ ฟรีๆมันก็ต้องมีนะครับ โอเคครับ อาจารย์ก็ได้บ้างนิดหน่อยแล้วก็ ที่สำคัญคือข้อมูลนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชม ที่ตั้งตาดูดีๆเพราะสูตรมันดับดี ถ้าดับหมดทุกสูตรเหลือแต่ตัวเด่นมันก็ไม่ยากในการพิชิต3ตัวท้ายรางวัลที่1 2ตัวท้ายและก็2ตัวล่างครับ มีประโยชน์อย่างมาก สำหรับ คนที่ลงทุนทางด้านนี้นะครับต้องมีข้อมูล แม้แต่การเล่นหุ้นนี่ก็ต้องมีข้อมูลนะ ก็ต้องดูนั่นดูนี่ดูนู่นเยอะแยะไปหมดนะ ช่วงหุ้นตกก็ไม่รู้จะไปดูอะไรมันมากนักเศรษฐกิจไม่ดี มันก็ไม่มีทางที่จะขึ้นถ้าการลงทุนมันไม่มีไม่เกิดนะครับ หุ้นตัวไหนมันจะขึ้นล่ะ นอกจากจะปั่นหุ้น วันที่47กับ6ดับหลักหน่วยออก494 48ครับดับ3หลักหน่วยบนออก726นะ
สิริขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชม ได้ถูกหวยบ่อยๆนะคะ ดูให้ดีๆนะ จะมีเสียวงวดนี้อาจารย์บอกว่า จะให้ข้อมูลเยอะ ขึ้นกว่าเดิม ให้คุณผู้ชมคัดเลือกด้วย เดี๋ยวสิริจะมาช่วยจับยัดให้ ดีไหมคะ
โอ้ยสิริดีมากมาก จับยัดให้ คุณผู้ชมหน่อย ตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้น ตัวไหน ครับ70กับ8ดับหลักหน่วยนะดับคือไม่มา ออก6 4 3ไม่มาประจำหลักนั้นนะครับไม่ใช่ว่าไม่มา3ตัวนะ73ก็8ดับ หน่วยนะ งวดที่แล้วก็1นั่นก็พากันตายนะ ดับมาทุกงวดงวดนี้ พี่หนึ่งเล่น พรวดออกมานี่ตายยกลังเลย พี่หนึ่งมาบนมาล่างเลยนะแต่ข้างล่างอาจารย์เน้น1หลัก10ตั้งแต่แรกเริ่มนะ ฟันธง1รูด1แตกกระจุย
อะไรแตกอีกอาจารย์นะ
ก็เรียกว่าหวยแตกครับ แตก คือได้กระตัง
อ๋อ
โอเคเข้าใจนะ
เข้าใจจักค่ะ
81กับ5ดับหน่วยบนออก6 2 8นี่83 3ดับหน่วยบนออก3 3 1นะ อาจารย์จะรูดผ่านไปนะ รูดเริ่มแล้ว นะ
ให้สิริช่วยรูดได้ไหมอาจารย์
ไม่ต้องของใครของมัน นี่แน่ ก็จะรูดผิด ปาบเขาให้นี่5ดับหน่วย บน6 2 2 3นะครับ คือก็จะรูดผิดหมายถึงว่าไปรูดพร่ำเพรื่อเดี๋ยวเมาส์ตกลงไปเมาส์ ยับเยินขี้เกียจซื้อใหม่ ครับเพราะว่าเนี่ยมันจะต้องกดมันจะต้องจิกมันจะต้องชิกมันจะต้องเลื่อนมันจะต้องขยับมันจะต้อง ครูดไปครูดมามันจะต้องกระแทก นี่นะครับ มันจะว่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนอย่างเดียวนะมันต้องมีการกด มีการบดเนี่ยครับต้องกดให้เป็นไฮไลท์ขึ้น เพื่อจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของตำแหน่งของตัวนั้นๆนะ8ดับหน่วยออก5 6 7กับดับอยู่นะ นะครับทุกคนดูดีๆนะครับ ถ้าไปตรงกับของใครเด่นก็อย่าไปดับนะครับเดี๋ยวจะเสียใจเอาถ้าเกิดมันเกิด มาและดับไม่อยู่ อาจารย์ไม่อยากจะโดน นะครับ
ดูดีๆนะคะคุณผู้ชม ถ้าของท่านเด่นนี่อย่าดับนะ หรือว่าถ้าเชื่อทางนี้ก็ลุยเลยนะ เพราะทางนี้ก็ดับยาวใหญ่คนเยอะ
ใช่แล้วครับยาวใหญ่ขนมาเยอะ บางทีขนมาเยอะก็มาตายเอางวดนี้เหมือนกันนะ งวดที่แล้วรู้สึกเป็นหลักร้อยนะอาจารย์ให้5ตัวแต่ว่ามันแปรมๆอยู่อีกตัวเป็น6เจ้าประคุณเอ้ยมันก็มาตัวนั้น กายขี้หน้าประชาชีอุตส่าห์เอามาให้ดูกัน อยากให้ถูกกันนะ เนี่ยตั้งใจมากก็เป็นอย่างนี้ครับชีวิต นักเลงหวย งวดที่128กับ6ดับหน่วยบนออก787
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เราก็ต้องเอาใหม่นะ นักเล่นหวยก็อย่าคิดเล็กคิดน้อย เสียไปเท่านี้เดี๋ยวได้คืนเป็นร้อยพันเท่าอ่ะ ได้ทวีคูณเพราะว่าบาทหนึ่ง ก็ให้ตั้ง900จ้ะนะ
ใช่ครับ3ตัวตรง900 2ตัวตรงในบาทละ92 บาทนะแล้วบางเว็บ ที่มา ช่วยกันตรงนี้ก็มีแถมไอ้ 20% ด้วยนะ เขาบวกให้ 20% เลยนะลองดูครับ มันถ้ามีทาง ถ้าไม่มีทางเลือกก็มา ดูครับโอเค
นะสิริว่าก็น่าสนนะลองดูนะ
ครับ โอเคครับ140ดับ0ออก372นะ
คุณผู้ชมดูดีๆนะคะสูตรนี้ก็เยี่ยมนะ ดับ5สูตรเหลือแค่5สูตรเอาไปตัด ตึบตึบตึบปาบก็ให้นี่แน่ นี่4ดับหน่วย นี่สิรินี่เอาเลยเอาเลยเนี่ย6ดับหน่วย6 1 5 9อาจารย์ไปเยี่ยวถึงทีของเราแล้วลุยอุ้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 ย2ดับหน่วย5 9 7โอ้ มันรูดรูดอุ้ย
ทำอะไรนั่นน่ะโอ้ยแป๊บเดียวเป็นเรื่อง
ว่าอาจารย์มาแล้วบ๊ายบายค่ะคุณผู้ชม ดูเฉยๆดีกว่า
แล้วแป๊บเดียวสิริรูดมาถึงงวดที่150เจ้าพระคุณ นางนี่ไวนะเรื่องรูดเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
นี่โอ้ยรูดอาจารย์หน้ามืด ป้าบก็ให้ศูนย์ดับหน่วยนะครับ ออก618งวดที่152กับ1ดับหลักหน่วยบนนะ นี่นะออกตรงนี้นะ
จำไว้นะคุณผู้ชมหนึ่งดับหลักหน่วยบนนะ จัดให้หนักหนัก กระทืบมันเลย ย้ายมันมา หนึ่งเนี่ยมาบนมาล่างงวดที่แล้ว งวดนี้จะมาแล้วก็โดนเสียบแน่เลย
โอ้ยสิริอย่าไปเครียดแค้น มันเป็นเกม วันนี้พี่หนึ่งก็คงได้ค่าจ้างไปเยอะแล้วมั้ง ก็คงไม่มาแล้วล่ะ ตั้ง นะ ตั้งบนตั้งล่างพี่หนึ่ง บอกว่าอาจารย์เอสวันนี้ผมไม่มาเลยนะ กระเป๋าตุงแล้วงวดที่แล้วนะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยก็จ้างมา ตอนแรกก็ให้เฮียศูนย์มา เฮียศูนย์เขาไม่ดี เขาไม่รู้ขัดคออะไรก็ให้ผมมาเฉียบแทน ทำให้อาจารย์แอดเสียหน้าด้วยอาจารย์แอดให้08ใช่ไหม นั่นน่ะสิ เองก็น่าจะโตมาบอกสักคำ
นั่นน่ะสิสิริ ก็ว่าอยู่น่าจะมาบอกสักหน่อยนึงนะ เฮ้ยกบไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ยนะ ไปเลยไปหนึ่งไปไม่ต้องมาแล้ว งวดนี้ ทั้งบนทั้งล่างนะอย่ามานะ ครับอาจารย์ ไม่มาอาจารย์ไม่มา มารับปากแล้วโอเค เฮียหนึ่งไม่มาหน่วย ถ้ามาแล้วโดนยิงนะ
ใช่แล้วถ้ามาโดนอีโต้ฟันหัวแบะเลยนะ
ครับผมไม่มาแล้วครับผมจะไปเที่ยวต่างประเทศ โอ้ตามสบาย มีเงินเยอะ ไปไปไปโอเคครับคุณผู้ชม โอ้ยตายไวกรีด แค่นี้นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพบกัน วิดีโอต่อไปนะ จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายครับคุณผู้ชม